สกุจะสุภโรจะอาปกิจโจอจะสลาหุกะวติสันตินทริโยเจนิปโกนปะคาโพกุเรสุอนานุคิตโทนาจคุสมะเจเรกินจิเยนาวินโยปะรอุภาวเทยยงสุขินวาเคมินนตุสาเพสัตตาภวะ โสกิตตตาเยเกติปานาโพตาติตาสาวาวาอนาวเสสาธิคาวาเยตาวามาจิมาราสกะอนุกัตุราธิตาวาเยจะอาทิเยจะทุเรวสันติอวิโทเรภู วาสัมภเวสีวาสาสัตาพภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกมทนาติมานเยกินชิพยาโรสนะปฏิคสัญญายามานยาสะทขฆามีชัยามตายธานิยามปูตังอายุสา กาโปตัมโนราเคเอวาปิสาภาภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาเมตานจะสาพโลกัสมิงนาสัมภาวะเยอปริมานางอนอโธจติริยานจะสัมพาวรัง ติทานจรังนิสินโนวะสยานโนวายาวะตาสวิกตาเมนเอตังสติงอาทินยาพรามมะเมตังวิหารงอิธัมโหเทถินจะอนุปคัมมาสีลวาทาสเสนนะสัมโนกาเมสุวินัยะยเก นาหิจาตุคาปสัยยังปุนาเรติเต